สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับ <coughs> นี่ฝนตก ฝนตกน้ำไหลครับ พอดีก็ คนไทยบ้านในหมู่บ้านครับมาหา ดึงสะดุ้งยกยอล่ะครับ ดึงสะดุ้งน้อยอันนี้ อุ้ยฝุ่นนะครับโดดออกเลยนั่น โอ้ได้ ได้ตัวหนึ่งครับ เป็นไงครับทางฝุ่นนี่หมานบ่ <laughs> หมานหมาน <laughs> นะครับ บ่เดี๋ยวสิไปเดี๋ยวสิลอยน้ำข้ามไปเล่นน้ำอยู่ดอก <laughs> ครับครับ พอดีเลย กลางย่างจะเดินนี่เลยครับนี่ เดี๋ยวลงไปหาทีมงานก่อนทางหุ่นนะครับป่า ฮะ บ่หยัง เดี๋ยวน้ำไปไว้ ไปหยัง
มันดำ
ถอดออกเนื้อสัน ครับการหาอยู่หากินย้ำน้ำ ป่า น้ำน้ำมา ดึงสะดุ้งเฮ็ดสะดุ้ง ป่าบอนทางคุณครับ โอ้เป็นลายแต่ตัวนี้ครับ
<laughs> พอได้พอได้ บาดขึ้นนะแต่ตะออนแท้
บ่ ถึกทีละ
เต้นพาวๆทีละสิบคุณแม่เพิ่งเพิ่งเจ้าคุณเห็นบ้าง
ใช่ครับ
สะดุ้งไง
อืมเอาครับไปครับเบิ่งทางสะดุ้งใหญ่ ครับเบิ่งบรรยากาศนี่แหละครับ น้ำน้ำมา
สะดุ้งไงเศร้าตัว
โอ้ ดินน้ำต่ำแล้วครับ แล้วที่ครับบอลที่ผมหากินหาใส่เบ็ดน้ำขาก น้ำสาดโอ้มีจันพร้อม ครับ จันดับป่า
คือของเขา
อืม ไต่พุ่นละ
บ่เห็น
ได้บ่แม่ ได้บ่ครับ โดนเยอะไหม <laughs> โอ้ผมมาเบิ่งบรรยากาศพ่อ <laughs> หาถ่ายวิวภาพบรรยากาศครับ หาป่า มาเบิ่งซื่อดอก ได้หลายบ่ครับ อ๋อ ครับครับ ครับถ่ายอยู่พ่อ <laughs> เห็นดีครับ <laughs> เออ
นี่เลยเขาแค่
เออ ครับนี่เลยครับแพเถิบที่ผมมานั่งกินประจำครับ ในอากาศนี้เด้ครับ อืมบรรยากาศดีครับ
ไม่ขอแค่
เดี๋ยวคุณคุณแม่นมาพุ่มไปคุณเอาครับลุ้นกันครับผมฮึดฮึดนั่นโดดแล้วครับคุณนั่นนั่นโดดแล้วโอ้นู่นนู่นนู่นเลยครับ โดดยาวๆอยู่ครับสิบกว่าตัวอยู่
มันเข้าวันนี้มันออกมาเลย
มันสิออกไหลเนาะมันสิเป็นง่าอยู่ <laughs> ใส่แฟตแตกหน่อยครับ
เหมือนมันเฮ็ดเอาเลย
ครับสะดุ้งสิ่งโอ้
ได้ให้อีโนะอีนะโอโมอิโนโมโตะ
คุณนะ
ได้หอดอิโนโมโตะเนาะ
โอ้ยสิบติดตัวนี่ครับ <laughs> รายการนี้ตัว
ได้หอดอิโนโมโตะ
โอ้ยหมดอิโนโมโตะพร้อมบ่ <laughs> มากับน้องนงนี่แหล้วคุณเขาเปลยยังเทิงพูดอยู่บนแพทย์พระเฒ่าเพิ่น
ปลาอิโนโมโตะ
อ้าวปานรายการนี้ตัวนี้เขาตะกลางแล้วติดละเตือนพูดครับทางผุนก็เลยเป็นซิปคือกัน นี่ครับ เห็ด
ผู้ผูกยัง ผู้ผูกก้อนของ อีกแล้วฮะ
เอา ได้ได้หลายตัวเมื่อกี้เพิ่นเพิ่นเหลือสมอง โอ้ปลาบ่อนดีครับปลาห่าวปลาน้ำใหม่มากครับ ฝนตกเขาจะเศร้าบางบายนี่ครับมื้อนี้ ปวน ปวนครับ โดด
ผู้ละคนของรุดแล้ว
โอ้
ไม่ได้ผูกก้นรู้ท่าน
สีปึกกันครับทางผมเกลือเอาถืออีกแล้วครับ อ้าวปลาได้การด้วยนี่ครับ ปุ่นตัวหนึ่งอยู่เทิงสูง
ตาย
บ่เลี้ยวนั่น ดีดไปฆ่าได้เลย บ่เอามันบ่ ครับ พามาเบิ่งบรรยากาศ การหาปลาของทางบ้านครับทางกาฬสินธุ์ทางเหนือเฮ็ดสะดุ้งซิ่ง
ว่าทางคุณเด้อทางคุณเด้อทาง ทางราชคุณเด้อ
อืมทางกาฬสินธุ์นั่นล่ะส่ำนี้ล่ะ
ว่าได้เข้าเลย
อืม โอ้แพพวกนี้คือบ่มากางเนาะ
แค่พยเหลีย
บ่อนของสะดุ้งใหญ่เพิ่นมาของพ่อนิด
ยังสิมาหมดแล้ว
พู้นครับ เสียงปลาฮ้อง นวด โดดออกเลยตื่น อืมมาเป็นหมู่เป็นหมู่เลยครับนี่ ปลาน้ำใหม่ อันนี้คือบ่โดดแล้วบ่โดดแล้ว
ข้าวเดียว
บ่พอนาทีครับ ได้หกเจ็ดตัว ได้การเลยครับเมนูปิ้งปลาครับมื้อนี้
อีกไว้ไว้
โดดครับโดดทีละสองทีละสามเพื่อ อาจจะไม่เห็นปานใดครับสะดุ้งแต่ว่าเต้นหลายอีหลีครับ โอ้ เศร้าครับบัดที่นี่ พูดนะ โอ้ ข้าวเดียวแล้วครับ ปลาซ้ำสิปิ้ง ซ้ำสิเอาไปปิ้ง หีบสองหีบดึงสองสามบาทตัวแหละครับ โอเคเลย โอ้บาทนี้ขึ้นโดดทางแต่บาทที่นี่ ดูนะครับ อีกแล้ว โอ้บาทละสิบก็ได้การแล้วครับนี่ เฮ้ยได้การได้ตัวเลยบาทละสิบละเศร้าก็ได้การเลยตัวเราสิปิ้งข้าวเดียวตัวนี้ครับ เอา เดิน แล้วไปขึ้นไปหาไปเล่กันฮะเออ โอ้โห
เขาบ่ได้มาเอาปลาเด้อ
โอ้ได้การอยู่รอบทางคุณก็เลย โอ้ปลาเกก็มีครับปลาเก พูด โอ้เป็นหลายโลแล้วครับอยู่หั่น ครับสะดุ้งใหญ่ทางพี่
เอาปลาไปปิ้ง
โอ้ บ่พอบ่ได้ปลาใหญ่บ่ครับ
บ่มีแต่ปลาสอย
อืม
เขาก็ซื้อไปดูของนึง
เอาแต่กลางออกติ คือกลางแต่เช้าแล้ว
ถุงมาหาถุงมาใส่หน่อย
ครับ
นี่
จะได้เห็น ขังไว้กัน
อืม
ขังไว้ก็เอา
ครับ อืม โอ้แต่ปลานี่อย่างเดียวล้วนๆเลยเต็มเลยครับ
แต่ปลาสวย
อืม
จับถุงมาโอ้ยเจ็บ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  อีไข่ดิ
อืม เราจะเริ่มถูกมื้อนี้บ่ครับแม่
อืมนี่เขาปิดอย่างดีเด้น่ะ
อืม
เขาก็มาหลักตึกตัวนี้
ครับครับบ่เป็นหยัง <chuckles>
<laughs> นี่ตะเกียบตัวนึง
อืม
เก็บไข่ รถจอดได้ใส่
นี่ครับอยู่ เดิน ตรงห้องสานี่ครับ
ยังดีเลย
อืม ครับ ใจ พอได้กินอยู่ครับทางนี้ครับก็พอเนี่ยพอแล้วครับหลายแล้ว
ซ้อนถุงเลยลูก
ครับ
มันสิถุงสิ
อืมนะครับผม
เมื่อแม่สิมันให้
ขอบคุณหลายๆครับ
เอาถุงนั้นมา มันสิแตก
อืม
ไปเจอไข่สองตัว
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
อืม
เนี่ยนะจังมาไหม
อืม
ไอ้นี่ก็ท่านได้เห็นออกมาอยู่มื้อนี้
จังว่า <chuckles> พอนี้เพิ่นยังคือบ่มากางนำหมู่ไสสิอยู่เรือนงานนั่นล่ะอยู่เรือนนั่น
ไป ของพญานิดบ่เฮียนใด
ครับ เรือนไฟไหม้นั่นล่ะครับเรือนของอ้าวเขต อืม
คันมันถึงจั่งซี้มื้อแลงบ่ว่าแล้วเนาะได้เป็นร้อยพู้นล่ะ
แม่นครับ อืม
ถึงฮอดมื้อแลงดอก
ก็สิ
ไปเมียสดๆไปถุงปิด
ครับผมขอบคุณหลายครับ
จ้า หนาจังมาใหม่
ครับ อืมปลา ถูกอ่ากำลังถูกครับช่วงนี้ จัด แต่บ่มีปลาใหญ่แม่นบ่เนี่ย
โอ้ท่านมี
อืม อืม แม่นแล้วบ่ครับ แม่นออกแล้วบ่ครับนั่น โอ้ยังยังครับยังยัง ยังอยู่ครับวอดบุยๆขึ้นอยู่ วน วน
น้ำน้อย
อืม บริการตัวนี้ครับ เปลี่ยนอันใหม่ครับบัดทีนี้ เปลี่ยนถุงใหม่ <laughs> มากับน้องดงแล้วครับ น้องเล่ โอนป่าบอนเงียบ ได้การด้วยครับป่าช่วงนี้ บนยุบยับเงียบในเหาะครับ ป่า โอ้ บ่ต่ำกว่าสิบโลเก้าโลครับอยู่หัน บ่ ครับ
ได้ไปปิ้งอยู่เหรอ
<laughs> พ่ออดเอาให้เมื่อกี้นี่ครับ
อือ
โอ้
จะป่ารุ่นนั้นละป่า ตัวน้อยบ่ค่อยไข่ปานใดว่าป่า
อืม
ใครอยู่บ่
รุ่นนี้
อืม นี่ครับ อาจจะดุหน่อยเด้นี่ อุ้ยจนมันติ ตายหมดเลยตัวนี้ครับ
นึกว่าใคร
โอ้ เก็บเต็มถุงครับ ปาติโต
ถุงน้อยถุงน้อย
โอ้โห ปาติโต ในการด้วยนะครับ
อืม มันขึ้นช่วงบ่ายสองบ่ายสามนี่ล่ะ
อืม วันนี้ฝนเศร้าที อืม ครับผมไปได้เฮ็ดปีกแล้วคุณพ่อ ปวดให้ครับ พ่อเสียวของพ่อ นะครับอุปกรณ์ กับ ป่า คุณนะ
มาจับเอาตัวคล้ายๆไปกิน
โอ้ยพอแล้วครับผมพอแล้วอันนี้ก็ บ่เบิด โอเคครับผมขอบคุณหลายๆอันนี้ก็บ่เบิดแล้วครับ
ไหนมีตัวไข่อยู่วะ ก็บ่ค่อยคือกันนั่นละว่าปานบ่ไข่ช่วงนี้
นี่ครับได้ปลา ครับผมบ่เป็นหยังครับ โอเคแล้ว แต่มันได้กับเฮ็ดปลาแดกเนาะครับเนาะ
อืมแม่น
อืม
พื้นบ้านเฮากินปลาแดก
จั่นก็ เฮ็ดตากตากแดดเฮ็ด แดดเดียวปิ้งก็ได้ปลาย่างก็ได้ครับ เฮ็ดปลาสมก็ได้ ขั้นสม
น้ำเลยก็ได้
ปุ่นครับลูกอีสานนั่งอยู่เทิงแพถ่ายเทิงปุ่นครับ เดี๋ยวบ่าวมอดสิมารับครับนั่งพายเรือมา เอานี่ละกลางสะดุ้งใหญ่บ่
บังคับไว้น้ำเด้ลมลงทับสุของเด้อ
มือ ฮะ
แล้ว เป็นจังไดก็เห็นเป็นตัว
ครับน้องมอดมารับครับผมไปบนแพเพิ่น
ตายสองคนด้วยนะ
อืม
ไอ้นุกกับพ่อแห้งแล้วเมื่อกี้
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเป็นเรือเล็กตัวนี้
นี่บ่
อ่าได้
เดี๋ยวครับ กำลังตั้งทาอยู่ <laughs> เออไปได้อยู่บ่
ได้
โน
พอว่าทำนี่
ห้ามตีงคิงนะแต่หายใจได้อยู่ <laughs> ครับบรรยากาศแพสะดุ้งใหญ่ ทึ่ง นี่ไงสองตัว พระเอกอยู่นี่แหละครับลูกอีสานนั่งทาเรื่องแพแล้วครับ
นี่แหละครับมื้อนี้ล่ะสิได้วินตกแพน้ำนำกันครับมื้อนี้
เบอร์แม่นบ่ล่ะ
น้องโหน่งก็มาตอนนี้โอ
โอ้้สุดยอดเรื่อง
เดี๋ยวผ่านปีเดี๋ยวก็มา
ครับ
ขออนุญาตเมียบ่
แล้วเพิ่น
ไหนขึ้นมาน้องพี่พี่ทางพี่
ไปส่งเยตูวะ
บ่
มานำสบ
อัดเลย
อืม โอ้ได้หาปลามาจ้างกินเลยนะครับบัดที่นี่
ไป แม่นสุดยอดเลยล่ะ
ใช่ปะ ดูอีสานเพิ่นจัดมาสองบังใหญ่เลยครับ มาเด้อครับมาเด้อแฟนคลับทุกคนครับมา มากิน กับย่างปลากับ น้ำ แนวเข้ากันปะยังครับกับย่างปลาขาวสดๆครับ
ลุงว่าสิเดี๋ยวลุงว่า
มาใหม่จัดให้เลย
เดี๋ยวมาสิพาไปจักหน่อยรอแป๊บนึง
อืม อืมโอ้สิพาวานเอาบ่
แม่นหวานตะกอน
เลยครับ โอ้ขอบคุณครับ
เด็กตะกอนเด็กตะกอน
เบรกกันก่อนครับ ยังได้บรรยากาศ
เนี่ยถ้าถ้าสะดุ้งใหญ่ลงได้นี่โว้ยบ่มีปัญหาเลยแล้ว
อืม ครับพากันมาย่างทั้งแพเลยครับย่างปลามื้อนี้
ลงไรเชิงเลยดิ
ไผมาเล่นน้ำกันนี่แหละครับสิพามาอยากได้จั่งซี้ออกมาเลยฤดูนี้พร้อม
นี่ครับ พามาต้อนรับแม่นครับมาเลยครับช่วงนี้
สองเป็นฤดูหาปลาครับฤดูนี้ นั่นแม่เจ้าของแพเพิ่นกำลังหาให้อยู่อยู่นี่
อ๋อคุณครับ
แต่มันสะดุ้งใหญ่ลงบ่ได้มื้อนี้เขาเจ้าห้าม
แม่นครับ ไป
ไอ้นั่น
ยินดีต้อนรับครับสิพามากินแบบนี้แหละครับยังคัก
อืมผู้นี้นั่นคืนอันนั้นล่ะ
ไหนเอาเพิ่นแหน่เห็นมันบ่ เพิ่นขึ้น
ครับเบิ่งเพิ่นกำลังเตรียมสะดุ้งครับผม
ไทยสามหมอครับ <laughs>
ขึ้นนั่นเลย
เออขึ้นไม้ไผ่ลำเดียวเนาะให้เราไปแข่งขันอันอิหยังเนี่ย
อันหยังก็อัน
กินเต้าน้ำมัน
<laughs> เสาน้ำมัน
ว่าอั่น
ยืนแข่งกัน
พิ พิธีการของอั่นคนจีนบ่รึอิหยังก็
อืม
อืม ครับเพิ่นปีนขึ้นไปสูงอะครับ อาจสิบ่เห็นปานใดครับ
ซุมมันซุมแห่อั่นแห่สิงโตเลยเนาะ
แม่น
ขึ้นมาญาดกัน
อืม ครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเด้อเดี๋ยวสิพามากินแบบนี้แหละครับ คนอีสาน
เล็กโตแล้วครับ พอดี
คนอีสานบ่าวพื้นเมืองขอบคุณหลายครับที่ติดตามเด้อ
ใจเย็นครับใจเย็นกำลังไหล
ครับมากับลูกอีสานครับมื้อนี้เพิ่นโทรเอิ้นก็เลย
นี่นะครับมากันที่เราครับ
เป็น คิดอยากกินย่างปลาพร้อมครับ เพราะว่าฝนตกเซาใหม่ปลามันขึ้นนะครับ
กำลังเริ่มช่วงนี้ฤดูเริ่มแรกครับ
อืม อืม
แต่ว่าเสียอย่างเดียวน้ำมันเหลือหลายเวลาฝนตกมามันก็เลยมันบ่ไหลเร็วคือปีเมื่อกี้นี้
แม่น
น้ำมันบ่ลดครับเพราะมันบ่ได้ปล่อยน้ำออกไปหลายพอฝนตกมามันก็เลยยู้กันไว
อืม อืม มันเลย น้ำ น้ำเขาเอิ้นน้ำยู้นะครับ
แม่น <laughs> ยู้กันเพราะว่าทางใต้น้ำเก่ามันหลายแล้วน้ำใหม่มาบ่หลายคักมันก็เลยบ่ไหลแรง
<laughs> ครับ เอ่อ บ่อนซุผมแก่แหแก่ปลาก็บ่อนท่านี่แหละครับ แต่ว่า
ต้องได้เบิ่งปีนี้ต้องได้เบิ่งแก่แห
อืม ครับ
ยอดคือแก่แหครับแปลกกว่าหมู่ครับเขตนี้มีแก่แห
อืม
ทางอื่นนี่บ่ค่อยมี
โอ๊ยถูก ถูกปลด ต้องเป็นทีมงานเด้อครับพวกปลดก็ปลด
โอ้ย
พวกแก่ก็แก่ครับ เป็นทีมงานเป็น แบ่งกันปีเมื่อกี้ปีใดรึที่แบ่งกันผู้ละกระสอบนะ
นี่แหล้วท่านี่แหล้วแต่ว่าท่านี้
คักอีหลีครับ
มันต้องมันเลยแล้วมันต้องมันทันได้ฮอดหม้องยามมันบ่ฮึ
นี่ละฮอดอยู่เนาะ ลุงหมอด
หม้องยามมันนี่ล่ะตอนนี้ล่ะปีก่อนนี่ก็เลย
ช่วงแก่แหนะ
ช่วงนี้ล่ะแต่ว่าตอนนี้น้ำมันหลายโพด
บ่ อืม ครับ ไปชอบบรรยากาศแบบนี้ก็มาได้ครับยินดีต้อนรับครับช่วงนี้ กำลัง นี่ครับ
โอ้ชาววัง
ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม